เช้าวันเสาร์อากาศที่สดใส แหม บรรยากาศเหมือนเดิมทุกวันทุกคลิปเปิดคลิปไหนไม่มีบรรยากาศที่ไม่สดใสนะฮะบรรยากาศในเกมที่สดใสทุกวัน เอาละวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ใช่ไหมบรรยากาศตอนเช้าโอ้โหมีเสียงนกเสียงกาด้วยไม่รู้ว่าคนดูจะได้ยินหรือเปล่า เอาละวันนี้ก็เราจะทำการออกไปหาซากรถกันเนื่องจากไม่ได้ทำมาประมาณสามวันสี่วันได้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาซากรถมาแต่งกันแต่ผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่า ในการแต่งรถเนี่ยผมจะไม่ตัดเอาตอนที่ผมแต่งมาให้ทุกคนดูครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลาใครที่อยากดูตอนที่ผมแต่งก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้แต่ถ้าใครที่ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกผมได้ผมจะได้แบบโอเคนะครับเอาจริงๆนะครับผมจากส่วนตัวผมนะผมก็ไม่ค่อยชอบเวลาที่ผมเอาคลิปตอนแต่งลงนะครับคือผมผมแต่งได้ไม่เต็มที่เข้าใจไหมครับ คือถ้าผมแต่งเองโดยที่ผมไม่ต้องแบบอ่าเอามาให้คนดูได้รับชมเนี่ยคือผมจะสามารถแต่งได้เต็มที่แล้วก็แก้ไขได้อย่างแบบเออแก้ไขได้หลายจุดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าผมแต่งไปด้วยอัดไปด้วยอะไรแบบนี้คืออยากจะบอกว่ามันค่อนข้างจะ อ่าลำบากสักนิดนึงนะครับผมคือบางทีคลิปมันก็ยาวเกินไปเวลาผมแต่งเนี่ยผมใช้เวลาแต่งเป็นทีละชั่วโมงนะครับไม่ใช่แบบว่าห้านาทีสิบนาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปออกไปเอาซากรถกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะรถสไลด์ก็จอดอยู่ในอู่เลยนะฮะ โอเครถสไลด์ก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเคคือรถสไลด์ไปเลยไม่รู้ว่าเสียงในเกมนี้ดังไปเบาไปฮะก็คงขออภัยด้วยเด้อ โอเคฮะถอยออกมาเลยฮะ ผมรู้ผมรู้ว่าวันนี้ผมจะไปเอาซากรถที่ไหนทุกคนไม่ต้องแบบเอ้ยพี่แม่งโอ้โหเตรียมจัดฉากเตรียมฉากเลย จริงๆผมก็จัดฉากเลยนะครับถ้าใครที่ดูมาตั้งแต่แรกหรือว่าใครที่เล่นเกมนี้มันไม่มีทางที่เราจะออกไปหาเอาซากรถได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วคือมันไม่มีในเกมนี้อยู่แล้วเข้าใจไหม คือที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยคือผมจัดฉากเข้าใจไหมคือทำให้มันสนุก เออแล้วน้องบางคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจอันนี้ก็ขอบ่นหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่ได้เชิงบ่นหรอกพูดให้กระจ่างแจ้งกันอ่ะ เรามาถึงที่ที่เราจะไปเอาซากรถกันแล้วอ่านี่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะหมู่บ้านจัดสรรไม่น่าจะใช่น่าจะเป็น หมู่บ้านอะไรเนี่ย Blink Mash Bright Mash Bright Welcome to Bright Mash Bright March ไม่ใช่ Mash โอเคเมือง Bright March งั้นเลยอ๋อนี่ไงทุกคนซากรถที่เราจะมาเอาไปแต่งกันในวันนี้นะครับผมเป็นเชฟคามาโล คาเมโลหรือคามาโล โอ้โหสภาพเดี๋ยวผมปรับมุมกล้องให้มันเป็นมุมกล้องใกล้ๆเออนี่จะเป็นสภาพ เชฟ คามคาเมโลนะครับผมน่าจะออกเสียงเป็นคาเมโลโอ้โหสภาพยัง อ่าในส่วนของสีนี่สภาพยังโอเคอยู่นะในส่วนของสีคือสนิมกินสีไปน้อยมากแต่ กันชนหน้าค่อนข้างจะไปเยอะพอสมควรรู้สึกว่าถ้าเราเอาไปแต่งนี่ค่อนข้างจะได้เสียตังค์ในส่วนของชุด body ด้านหน้าอยู่พอสมควรนะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกที่มันเสียหายเราต้องเช็คให้รอบคอบนะครับในการที่เราจะเอากลับไปแต่งเนี่ยเราต้องเช็คให้ละเอียดนะฮะ กระจกโอ้โหกระจกนี่คือแบบ อือหือกระจกมันร้าวหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นหม่นๆแบบนี้อยู่แล้ว เออโอ้ด้านหลังก็เหมือนกันครับทุกคนด้านหลังกับด้านหน้านี่ชนโดนชนมาเละ อ่าผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถที่อ่าไปชนมาแล้วก็เอามาจอดทิ้งไว้แบบนี้ นะฮะเพราะว่าสภาพรถนี่คือมันยังใหม่อยู่เลยนะครับผมดูจากสีดูจากอะไรแล้วคือมันไม่ได้เก่าเลยนะฮะสนิมค่อนข้างจะกินน้อย ผมคิดว่าน่าถ้าเราเอาไปแต่งน่าจะได้เปลี่ยนในส่วนของ body อย่างเดียวนะครับผมสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ให้มันเป็นรถที่โคตรเท่นะฮะ โอเคผมพร้อมแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเตรียมความพร้อมด้วยการเอารถสไลด์มาจอดอ่า เราต้องเอารถขึ้นมาจาก ตรงนั้นก่อนเอารถขึ้นมาบนถนนเราถึงจะสามารถเอาขึ้นรถสไลด์ได้ไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาไม่สามารถเอาขึ้นได้ โอเคผมจะเตรียมรถสไลด์เดี๋ยวผมจะเอารถสไลด์ไป จอดไว้ทางนู้นแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ โอ้โหรถสไลด์ drift รถสไลด์ drift ก็มาโอเคจอดตรงนี้แล้วก็เอาสไลด์ลง ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย เหลือแค่ขั้นตอนเอา Camaro ขึ้นมาจาก ถนนเครอะขระนะฮะ โอเควิ่งเลยจอน อ่าไม่ใช่จอนนี่หว่าอันนี้ช่าง CoNela ใส่เสื้อสปอร์ตมาด้วยนะ เออบรรยากาศดีมากฮะ ถอยไปเลย ปรับมุมกล้อง เออหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยพี่รถมันเป็นซากแล้วทำไมมันขับได้ยังไง มันขับได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถที่เตรียมความพร้อมมาเพื่อ จัดทำคลิปอยู่แล้วเลยฮะ <laughs> โอเค โอ้ด้านหน้าขึ้นได้ชิวๆเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ล็อกรถให้ผมสิเออ แหมตอนแรกนึกว่าจะไม่ล็อกรถให้ อ้าว โอ้ตกใจหมดนึกว่ากดล็อกรถแล้วมันไปโดดขึ้นรถสไลด์แทน โอเคไปพร้อมแล้ว แล้วเราก็ต้องเอากลับไปที่อู่ CoNela กัน โอ้ตรงนี้มันมีร้านโอ้เดี๋ยวลืมเอาสไลด์ขึ้น มันมีร้านเรียวเบอร์เกอร์ตรงนี้ด้วยเหรอ สงสัยผมต้องไปซื้อไว้ละเราจะได้แบบเก็บตังค์ได้หลายๆด่าน ใช่ไหมบางทีเราแต่งรถจนหมดเราก็ยังมีตังค์เหลือเรามาเอาที่ร้านแมคโดนัลล์เอาไม่ใช่ร้านเรียวเบอร์เกอร์ได้อยู่ และผมก็มาถึงที่อู่กันแล้วฮะ โอเค แล้วเราจะถอยเอาลงที่หน้าอู่เลยแล้วกันนะครับผม ติ๊กติ๊กติ๊กโอเค ไม่ต้องตรงมากก็ได้ เราใส่เกียร์ พี ไว้รถสไลด์มันจะสไลด์ ปึ๊บ โอเค วันนี้ถือว่าเอารถสไลด์ลงได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ปกตินี่ตีลังกาลงใช่ไหม อันนี้ยังถือว่าแบบธรรมดานะ โอเคฮะ ถอยลงมาเลย ถอยสิ อ้าว ผมดับเครื่องไว้หรือเปล่า อ๋อ ใช่ ผมดับเครื่องไว้ ถอยลงมาขึ้น auto lift ได้ โป๊ะเชะ โดยที่ไม่ต้องกะ ไม่ต้องถอยอีกรอบหนึ่ง โอเคฮะ จากนั้นกดเอาขึ้นไปเลย โอ้ อู่นี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน นอกจากเมืองซานฟรานซิสโกด่าน อ่า ด่านอะไรนะ ด่าน desert มันจะมีแค่ auto lift กับด่านนี้ที่สามารถใช้ได้ จริงๆมันก็มีหลายด่านนะที่สามารถใช้ได้ แต่บางด่านมันก็ใช้ไม่ได้ แต่ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะโอเค โอเค เรารอเอา auto lift ขึ้น เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องแป๊บนึง โอเคฮะ เราเช็คช่วงล่างกันหน่อยว่าช่วงล่างเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห สภาพใหม่ ใหม่เอียบเลย สภาพดีมากครับ อือหือ ไม่มีแม้แต่ฝุ่นครับ โอ้โห สะอาดเลย ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ มันเหมือนรถใหม่มาก และผมคิดว่าผมคิดถูก น่าจะเป็นรถใหม่นะครับ ไม่น่าจะใช่รถเก่าที่จอดทิ้งไว้นาน ล้อนี่ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ เนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นรถที่แบบว่าแบบออกจากศูนย์มาแบบแต่งมาด้วยนะเนี่ย ใส่ล้อแม็กแบบนี้มา แต่รู้สึกว่าล้อแม็กยางมันยังใหญ่ๆอยู่นะครับผมยังไม่ได้แบบถึงกับแบบ อุ้ย ใส่ล้อเล็กอะไรประมาณนั้น โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของการซ่อม body เออผมอยากรู้ว่าอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรทุกคนครับ เอาไว้ดูช่วงล่างเหรอหรือว่าอะไรยังไง นี่บันไดอ่ะ อุ๊ย อ๋อ เอาไว้ซ่อม เอาไว้ซ่อมในส่วนของช่วงล่าง เอาไว้ล้างรถอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าเราเอาขึ้น auto lift แล้วเราเอาน้ำมาฉีดนี่พังหมดแน่นอนร้าน ก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวนี้มา หรือว่าเอาไว้ซ่อมรถก็ได้ล้างรถก็ได้ แต่ใครมึงจะเป็นบ้ามาล้างรถในอู่วะ <laughs> ไป แล้วเราเอารถไปซ่อม ไปซ่อม ไปซ่อมอะไรล่ะ ไปซ่อมในส่วนของภายนอกกัน โอเคแล้ว เอ้ย ต้องเปลี่ยนยางก่อน ปึ๊บ สามพัน บาท ชิวๆไป สามพัน พอดีว่า ช่าง CoNela ค่อนข้างจะรวยนะฮะ รวยเขือแล้วตอนนี้ <laughs> รวยเขือ โอเค สภาพด้านนอก โอ้โห ใหม่เลยฮะ นะครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็แต่งในส่วนของด้านนอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเรียกได้ว่าเป็นช่างฝีมือมากๆคนหนึ่งของเมืองนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าใช้เวลาในการซ่อมของ อ๋อในส่วนของ body เนี่ยค่อนข้างจะไวมากเลยทุกคนแค่ถอยรถเข้ามาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เร็วมากจริงๆ เอาละแล้วต่อไปนี้จะเป็นการที่ผมจะทำการเอารถไปแต่งแล้วทุกคนรอดูตอนที่ผมแต่งเสร็จได้เลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปเสียเวลาดูตอนที่ผมแต่งกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนย้ำอีกรอบนึง โอเค หลังจากนี้จะเป็นการแต่งรถนะครับผมทุกคนรอสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ผมแต่งรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับทุกคน let's go
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Chevrolet Camaro นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหน้าตากันนะครับผมตอนนี้ก็จอดอยู่ในอู่ของ CoNela นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถที่ผมแต่งมาในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเอ่อ ไม่รู้ดิไม่รู้ว่าทุกคนจะให้ผมในการแต่งครั้งนี้กี่คะแนนทุกคนก็ต้องมาดูกันเอาอีกนะครับผม อ่ะก็ ผมไม่ได้ตัดในส่วนของการแต่งรถมาให้ทุกคนดูก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับอันนี้ขนาดขนาดผมนั่งแต่งชิวๆแบบชิวๆแล้วนะยังตั้งแต่งแบบเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ เออคือผมแบบ ก็ทำเต็มที่เท่าที่ผมจะทำได้แล้วแหละทุกคนผมก็ทำได้ประมาณนี้นะครับผม เอ่อแต่งมาวันนี้จะเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำนะครับผมในส่วนของสีรถนะครับแล้วก็จะใส่เป็นของค่าย ลายของค่าย D D D What D What D What ต้องต้องต้องทำลิ้นอย่างนี้ด้วยนะครับผมเออก็ผมไม่รู้เลยอ่านชื่อไม่ค่อยออกเหมือนกัน ก็จะด้านหน้าก็จะมีเขียนว่า Dunlop จี ที ที อะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นสปอนเซอร์เหมือนรถแข่งทั่วไปนะครับผมที่ต้องมีสปอนเซอร์เป็นพิเศษนะฮะต้องใส่สปอนเซอร์มาเยอะพอสมควรนะครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่าฮีโน่นะครับแต่ทำไมรู้สึกว่าตัวหนังสือมันบักๆไงไม่รู้ นูออน อันนี้คือผมใส่ชื่อสปอนเซอร์ตามต้นฉบับที่ผมแต่งตามเลยนะครับทุกคนให้ผมในการแต่งครั้งนี้กี่คะแนนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแล้วก็รถคันนี้ผมก็ไว้แจก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าผมจะ stream วันไหน เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าแล้วกันประมาณวัน จันทร์อังคารทุกคนว่างวันไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า คนส่วนมากหรือว่า เอฟ ซี ที่ดูอยู่ในขณะนี้ส่วนมากว่างวันไหน ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกเลยทุกคนเลย พี่จะได้รู้ว่าเออคนส่วนมากเขาว่างกันวันไหนเราก็จะได้มา stream แจกรถ เพราะว่ารถที่เราแต่งไว้เนี่ยค่อนข้างจะหลายคันแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่สองคันสามคันนะครับ น่าจะประมาณ สี่ห้า คันได้รถที่ผมสะสมไว้ และใครที่อยากจะได้ สามห้าศูนย์ แซด ไปแบบฟรีๆเนี่ย กดไลค์คลิปนี้เลยนะครับ วันจันทร์อังคารนี่แหละไม่เกินนี้หรอกนะครับ ทุกคนว่างวันไหนเดี๋ยวผมจะมา stream แจกเลยนะครับ โอเค ทุกคนรถคันนี้แรงม้าจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เพราะว่าไม่ได้อัดไม่ได้อัดเครื่องตัวแรงสุดมา เพราะว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ไอ ดี ของพี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูในส่วนของภายใน เอ๊ะเดี๋ยวต้องฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน เออ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะ โห เป็นไง อ๋อ เสียงท่อผมผมชอบเสียงเดินเบามากเลยนะ หรือว่าเสียงแบบค่อยๆวิ่งอะไรแบบเนี้ย คือมันเพราะมากครับผม เป็นเสียงรถที่เพราะจริงๆครับผม ทรงรถนี่จะเป็นทรงรถแบบโหลเตี้ยนะทุกคน ค่อนข้างจะโอเคนะ ผมคิดว่า เออ ค่อนข้างจะโอเคนะ ถ้า มันเป็นแนวรถแข่ง ถ้าทำให้มันสูงมันก็จะไม่เหมือนใช่ไหมล้อแบบเล็กๆแบบนี้มันต้องทำให้มันเตี้ยครับ แล้วคือดูแล้วขึ้นเลยอะไรประมาณนั้น ดูแล้วเท่เลยอะไรประมาณนี้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปทดสอบความเร็วทางยาวกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเซตจูนกันด้วยนะ ถ้าใครอยากจะเห็นเซตจูนนะนะ ไปทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวถอยรถออกจากร้านก่อน โอ้กะว่าจะถอยออกเบาๆชิบหาย ไม่เบาละ โอเค เราซัดทางยาวตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน อ่า มุมกล้องไม่หันขึ้นเถอะอุ้ย โอเค ไปลองซัดมุมกล้อง เออลองซัดมุมกล้องเลยแหละ ลองซัดทางยาวตรงนี้สักหน่อย เออ เออ เอาว่ะ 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 พอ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 ไปทุกคนไปดูเซตจูนแล้วก็จะไป test ความเร็วทางยาวกันดีกว่า มาครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูเซตจูนนะครับผมว่าเซตจูนเนี่ยปรับอะไรยังไงไว้บ้างนะครับ ก็เอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยจากเดิมๆมาเลยนะครับผมเพียงแค่พี่ปรับในส่วนของ Final นะครับผมตัวบนสุดให้เป็น สามจุดเจ็ดห้า ปกติมันจะปรับไว้ที่ ห้า ลดให้อ่ามันลงมาสักนิดนึงเพื่อที่จะให้รถมีแรงแบบ พุ่งในช่วงเกียร์เริ่มต้นนะครับผมอะไรประมาณนี้นี่แรงม้าก็ไม่ได้โม้เลยเนี่ยแปดร้อยหกสิบแรงม้ารอบ เจ็ดพัน รอบแรง torque อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรเลยก็ธรรมดาธรรมดาเลย มาฮะทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในด่านไฮเวย์นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนที่ผมทำคลิปก็ประมาณตีสามนะครับทุกคนคนก็เล่นเยอะอยู่นะเอาจริงๆก็สองร้อย สามร้อยคน ประมาณ นะครับผมก็มีคนมาท้าแข่งกันอะไรประมาณนี้เต็มเลย อ่าเดี๋ยวผมจะไป test ความเร็วเราจะไปเริ่มต้นจากจุดด้านโน้นกันแล้วเราจะขับมาอีกด้านนี้ อะไรเนี่ย สี่หนึ่งสี่ ผมพอยังต่ำกว่าแปดสิบมันช้าแก้ไงดี เอออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้ลบแอป จี จี ไปแล้ว เออ นั่นแหละดีแล้ว อย่าไปหาเล่นเลย อุ้ย มันดิฟได้เฮ้ย โอเคมา เริ่มต้นกันเลยดีกว่า ผมจะลองใช้สูตรดิฟดูด้วย ออกตัวก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับ ธรรมดาธรรมดาเลย อ่ะ รู้สึกว่าเกมจะค่อนข้างกระตุกพอสมควรนะครับ อ่ะ เราเปิดใช้สูตรดิฟไปด้วยเลย แปดร้อยหกสิบ แรงม้ามาดูกันว่าจะวิ่งได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรหรือเปล่า โอ้ยเวรละ น้ำมันก็จะมาหมดตอน test รถตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย มันขัดหูขัดตาซะเหลือเกิน สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ทำไปได้ ไม่น่าจะถึง ห้าร้อย นะทุกคน เฮ้ย อันนี้เกียร์อะไรทำไมรถมันพุ่ง อุ้ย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  เฮ้ย รถพุ่งขึ้นแบบ อื้อหือ จากเมื่อกี้วิ่งอยู่ สี่ร้อย ดีๆ นิ่งๆ พอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ เอ้ย มันเอายังวะ มันเป็นเพราะว่าเราเปิดสูตร อ่า สูตรดิฟ มันก็เลย พุ่งในส่วนของเกียร์ อ่า สูงๆ น่าจะใช่อ่ะนะ โอ้ เกือบ ห้าร้อย ทำเป็นเล่นไปนะครับทุกคน มันก็แรงพอตัวอยู่นะครับ แปดร้อยหกสิบ แรงม้า ทุกคนอยากได้รถคันนี้ไหมครับ ถ้าทุกคนอยากได้ก็คอมเมนต์บอก แต่ถ้าใครไม่อยากได้พี่จะได้เอาไปขายทิ้งนะครับ นะ ใครที่สนใจก็คอมเมนต์มานะ จะได้เอาไว้ stream แจกนะครับ ไม่งั้นผมจะไปขายทิ้ง เออ เนี่ย ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เนี่ย อื้อหือ สภาพแบบดีเลย ดีเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาไปลองขายดีไหมทุกคน เอาสัก ขายเล่นๆสัก สามสิบ ล้านดูไป ยังมีคนซื้อหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเราลองไปขายเล่นในด่าน Desert กันไป ทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เล่นคนเดียวเดี๋ยวมันจะเหงาครับผม มาหาเพื่อนเล่นในห้องออนไลน์กันบ้างครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอารถคันนี้ไปขายเล่นๆดูสักประมาณ ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านไป ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า เราต้องมารอดูกัน ผมจะขายเล่นๆดู เผื่ออาจจะมีคนกดซื้ออะไรแบบเนี้ย เออ และ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องรอเอา <laughs> เฮ้ย โอ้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 โห โอ้โห โอ้ย มันกระกระตุกเกินบางที อ่า โอ้โห ตอนนี้ดึกดึกดื่นๆก็มีคน โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Lamborghini Aventador ลายอะไรวะเนี่ย อ๋อ แต่งโคตรที่ โอ้โห แต่ละคันโคตรสุด แต่ละคันโคตรสุดครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราลองจอด จอดไปดูรถดิ รถที่ขายอยู่ตลาดอาจจะได้รถราคาถูกกลับบ้านนะครับผม อ่ะ ล็อกไว้ โอเคโอ้โหแลมโบกินี่ฮะโอ้โหแลมโบกินี่กันเกลื่อนเลยโอ้โหแลมโบกินี่คันสีฟ้าก็เท่อยู่นะเอาเอาแต่ชนเขามั่วแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย ว่าคุณหำหวาน <laughs> ชื่อไหม โอ้แมคคาเรนก็มา ที ที แปดหกโอ้โหลายห้องเครื่องครับ ลายห้องเครื่องก็มาโอ้โหประตูคาร์บอน ที่จัดจัดกระบะซิ่งไทยแลนด์ก็มา โอ้เรียกได้ว่ามากันไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับ โอ้ อาร์ สาม สี่ อือหือเท่เท่เท่ โอ้โหกดไลค์ให้เลยครับผมกดไลค์ให้เลยนี่โอ้โหคันนี้แต่งมาเรียบๆแต่สวยนะผมมองว่าเรียบๆแต่มันสวยดี อีซูซุอ๋อกระบะคันนี้อีซูซุแบบล้อเอียงด้วย เฮ้ย เอ เอ็ม จี เออไม่ใช่เบนซ์เบนซ์อะไรสักอย่างหนึ่งเบนซ์ เอ เอ็ม จี จี ที อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เออเฮ้ยแล้วใครมันอึกอึกอักอัก ว่าว่าว่าจะขายไม่ขายดีกว่าวะ มาชมตลาดเฉยๆนึกว่าจะมีคนขายรถ เอ้ยเราเราเราลองขายดูหน่อยเราลองขายดูหน่อยดีไหม เอ้ยเดี๋ยวเราลองขายดูหน่อยละกันเผื่อจะมีคน แบบ ใจปั้มใจป๋าอะไรประมาณนี้ เออแต่รถแรงแต่รถแรงม้าไม่ค่อยเยอะเนี่ยส่วนมากคนก็ไม่ค่อยนิยมซื้อกันนะครับทุกคน เขาจะไปดูเอ้ยเอ้ยมาแต่งมาแต่งมีคนขายมาแต่ง เอาวะ อ่ะแล้วเรามาตั้งขายดูดิเล่นไป อ่ะสักยี่สิบล้านไป หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเอายี่สิบล้าน <laughs> ดูซิว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าเฮ้ย โอ้ขายเล่นๆแล้วโต้เอ้ย ซื้อจริง <laughs> มันรู้หรือเปล่าว่าเป็นผมวะเนี่ยอะ รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเป็นผมเนี่ยทำไม เอ้ยพี่บ่าย ยี่สิบล้าน ผมไม่ได้ขายสองล้านนะเมื่อกี้ผมตั้งยี่สิบล้านนะหรือว่าคีย์บอร์ดผมกดผิดเป็นราคาสองล้านวะ เอ้ย ชิบหายแล้วว่าเอาไว้แจก เอฟ ซี ไม่ได้อีกแล้วก็ผมไปอีกแล้วอะโอ้ย โอเคทุกคนมาดูผลงานจาก ที่ผมกดขายไปเมื่อกี้ทุกคนดูตังค์ผมครับโอ้โหห้าสิบล้านกูไปเซิร์ฟโปรแน่นอนก่อนอื่นผมต้องเอาตังค์ออกจาก ไอ ดี นี้ก่อน ใครที่อยากได้ตังค์ฟรีๆจากผมก็สามารถ อ่า add เพื่อนมาได้นะครับผมที่ ไอ ดี อันนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้อ่า ไอ ดี อะไรวะ ถ้าเห็นผมออนไลน์อยู่ในห้องแบบปกติแบบถ้าเห็นผมเล่นนะทุกคนขับรถเข้ามาหาแล้วบอกขอเงินหน่อยพี่อะไรแบบเนี้ยบอกผมเลยเดี๋ยวผมจะโอนให้เลยเพราะว่า เนี่ยอันนี้ ไอ ดี นี่นะอันนี้ ไอ ดี ซี พี ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะครับใครที่อยากได้เงินนะครับไม่มีเงินใช้มาเอากับพี่ได้นะครับผมตอนนี้ <laughs> ตังค์พี่มันเยอะเกินไปนะเดี๋ยวพี่ต้องการจะเอาตังค์ออกนะฮะคนละห้าแสนห้าแสนไปแจกฟรีๆใครไม่มีตังค์ก็มาเอากับพี่ได้นะครับโอเค สำหรับวันนี้พี่คิดว่าพี่จะน่าจะจบไว้เพียงเท่านี้และกันเพราะว่า คลิปมันก็ยาวแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมคลิปนี้